ถ้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้ยินมาผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
มีคนก็บอกว่าก็น้องใหม่ก็คงต้องมีแต่เรื่องมีแต่ราวละสิเพราะว่าทุกวันทุกวันนี้ก็มีแม่ผู้จัดการพันอย่างเงี้ยปัญหามันถึงได้เยอะเหลือเกิน
โอ้โห
เขาพูดกันเนี่ยแบบไม่เป็นไรคะ
น้ำลายน้ำลาย
อะไรนะ
<laughs> แบบ
ไม่ใช่ค่ะล้อเล่น
มันกระเด็นไป ถึงเลยนะคะน้องใหม่มีคนเขาเมาส์กันแบบนี้น้องใหม่จะว่ายังไงคะ
คนที่เมาส์ส่วนใหญ่ก็จะไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะแล้วก็
ค่ะ
เป็นเรื่องปกติจริงๆค่ะที่มันจะต้องมีอยู่แล้วใน ถ้าใหม่ยังทำงานอยู่ในวงการและใหม่เองก็มองตัวเอง ในวงการเป็นอีก 10-20 ปีข้างหน้าดังนั้น
ค่ะ
ในทุกๆปีต้องมีทุกๆเดือนต้องมีทุกๆอาทิตย์อาจจะต้องมีแต่ว่าขอให้แค่ว่ามั่นใจแล้วคนที่รักเรามั่นใจว่า
อื ม อืม
เราไม่ได้เป็นแบบนั้นแค่นั้นก็พอ
ค่ะ ค่ะ บางทีมันมีงานบางงานโอกาสดีๆมาถึงหลายคนก็บอกว่าน้องใหม่ชวดงานดีๆไปเพราะความเรื่องเยอะ
คำว่างานดีๆของคนอื่น ที่เขาบอกว่าบางทีเนี่ยงานดีๆมาแต่ว่าต้องชวดไปต้องเข้าใจว่าคำว่างานดีๆของคนอื่น อาจจะมองว่างานเนี้ยเงินเยอะ ทำไมถึงเราถึงไม่รับ เพราะว่าเราคำนึงมากกว่าเงิน ถ้างานดีเงินเยอะ แต่คุณเอาลูกดิฉัน ไปแต่งตัวเป็นอะไรก็ไม่รู้ เอาอะไรมาผักกาดผักอะไรมาใส่อยู่บนหัวเต็มไปหมดหรืออะไรเก้าก็คงไม่ให้ไปทำเพราะว่ามันก็มีผลต่อภาพลักษณ์ของ ในแบรนด์ที่น้อง endorse อยู่คือเป็นพรีเซนเตอร์อยู่
detail มากขนาดนี้แล้วคนก็จะกล้าจ้างเธอเหรอคะดาวิกา
ที่จริงแล้วมันก็ detail กันอย่างนี้ หลายๆคนละค่ะ
มีคนคิดร้ายหมายปองหรือคอยใส่ไข่ใส่ข่าวอะไรไม่ดีไม่ดีกับหนูตลอดเวลามีไหมคะ
สำหรับใหม่แล้วนะคะใหม่หน้าที่ของใหม่ก็คือทำงาน
ค่ะ
ให้ได้ดีที่สุดทำให้ผู้ว่าจ้างมีความสุขแล้วก็ได้ในสิ่งที่เขาต้องการให้ได้มากที่สุดแล้วก็ ใหม่มีหน้าที่คือใหม่ต้องดูแลครอบครัว แล้วก็
อืม
ดูแลเพื่อนๆพี่ๆที่ใหม่ทำงานด้วยที่เขาให้ความรักกับใหม่และใหม่ก็จะต้องรักษาเขาไว้ได้นานที่สุดใหม่โฟกัสอยู่แค่นี้ดังนั้นถ้าอะไรที่เป็นในแง่ลบหรืออะไรเงี้ยใหม่จะพยายามไม่สนใจ
อืม
พยายามไม่เอาเข้ามาในชีวิตเลยค่ะหรือแม้แต่ความคิดของใหม่เพราะว่า ใหม่ยังมีสิ่งดีๆรอใหม่อยู่อีกเยอะ
อืม
ค่ะดังนั้นอะไรที่เป็นแง่ลบอาจใจคนอาจจะมีเขวไปสนใจตรงนั้นได้บ้างแต่ต้องรีบดึงตัวเองกลับมาให้เร็วที่สุด
แต่ในแง่ของคนดูที่เขาเป็นคนรัก และติดตามน้องใหม่อยู่เขาบริสุทธิ์มาก แล้วเขาเสพข่าวที่บางทีเขาไม่รู้ว่าใหม่เป็นคนยังไงแล้วเขาอาจจะเข้าใจน้องใหม่ไขว้เขวผิดพลาดไปว่าโอ๊ยคงจะเรื่องเยอะคงจะอย่างนั้นคงจะอย่างนี้น้องใหม่จะทำยังไงคะกับบรรดาแฟนๆที่เขารักเธอ
ถ้าเป็นแฟนคลับใหม่จริงๆจะค่อนข้างทราบค่ะว่าใหม่เป็นคนยังไงแต่ว่าถ้าสมมุติคนที่อาจจะยังไม่ได้ ให้เวลาหรือ ใส่ใจกับใหม่มากอะไรเงี้ยค่ะใหม่ว่าเขาไม่ผิดนะคะที่เขาจะ เขาจะเชื่อแบบนั้น
มองเป็นในแง่นั้น ดาราสมัยก่อนอาจจะยังไม่เคยมีใครที่มีปัญหาอย่างนี้เพราะว่าโซเชียลมันเพิ่งจะมาบูมหลังๆนี้เองใช่ไหมฮะแล้วก็เราดันมาอยู่ในช่วงที่มันเป็นโซเชียลที่มันกำลังบูมมากสังเกตคือคำพูดของคนอะไรอย่างเงี้ยบางคนเรายังไม่รู้เลยว่าเป็นใครแต่อยู่ดีเข้ามาด่าเราแล้วบางทีด่าถึงพ่อแม่เราโดยที่แบบ
ค่ะ อ๋อ
ฉันคลิกเข้าไปดูแล้วคุณยังแบบ เป็นใครก็ยังไม่รู้เลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตรงเนี้ย มันก็เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นยุคที่คน ไม่อยากเห็นคนมีความสุขมากถ้าเรายิ่งตีกันยิ่งทะเลาะกับอีกฝั่งหนึ่งออกมาพูดกันมากเท่าไหร่ คนสะใจคนเสพดราม่า happy มีความสุขเพราะฉะนั้นทำยังไงก็คือเราพูดให้น้อยออกมาพูดนานๆทีพูดครั้งหนึ่งแล้วให้จบเลยเงียบไป
ค่ะ
เราก็จะหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้แต่ถ้าเรายังแบบว่าโต้ตอบกันไปโต้ตอบกันมาคน
อืม
มันก็พังทั้งคู่ไม่มีใครชนะโดยใสสะอาด
ใหม่ไม่เคยวางตัวเองว่า ฉันคือ ดาราหรือว่าฉันเป็นนักแสดงใหม่แค่อยากเป็นแค่ใหม่ดาวิกาคนหนึ่งที่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่เป็นน้องให้กับแฟนคลับใหม่
บางครั้งนี่คือใกล้ชิดจนแบบ
ค่ะ
คุณแม่ต้องมาสะกิดว่าคุณเกล้าดูหน่อยเจอแฟนคลับทุกคนนี่แบบโอ้นางแบบกอดหมดกอดทุกคนอยู่นั่นจนกระทั่งเราแบบว่าหนูบางทีแบบเข้ามาบางทีเป็นผู้ชายเราไปกอดเขาไม่ได้นะลูกบางทีต้องระวังนิดนึง
<laughs> ไม่ก็
แต่ว่าเป็นผู้ชายจริงๆก็คือเป็นสาวอะไรครับ
แต่ก็วางตัวยากนะคะถ้าเกิดถือเนื้อถือตัวมากก็
ก็ไม่ได้อีก
แตะก็ไม่ได้อะไรก็ไม่
จริงๆแล้ว
แตะไม่ได้
ได้ออกมาทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ที่
ใช
ไม่
่
จริงๆแล้วอาจารย์ค่ะเราต้องไม่เครียดเราต้องไม่คิดมาก
ก็เสียอีกอะ ค่ะ
เราต้องเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เราต้องคิดดีแล้วก็ทำดีคืออย่าไปเครียดว่าเราจะต้องทำทำทำไม่งั้นชีวิตมันไม่มีความสุขค่ะ
คือเราจะไม่ต้องไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง เพียงเพราะคำพูดคนอื่นถูก
เรา
อืมใช่
ปะ
ทำงานในเขาเรียกว่า
ไหมคะ
วงการบันเทิงดังนั้นเราเองต้องเป็นคนที่บันเทิงอันนี้เหมือนใหม่พี่วูดดี้เคยบอกมาว่า เราต้องเป็นคนบันเทิงด้วยเราถึงให้ความสุขกับทุกคนได้
อืมเราเป็นคนสาธารณะ
ใช่ค่ะ
บางทีเราก็ต้องยอมกับสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ใช่ไหมคะ
แน่นอนเพราะว่าเราได้มาเยอะค่ะดังนั้นอะไรที่เราแลกก็คือตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
มันสิ่งที่เราได้รับมันเยอะมากๆอยู่แล้ว
มันต้อง balance กันใช่ไหมคะสุดท้ายนะคะคุณ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เกล้าคะตั้งแต่ร่วมทำงานมากับน้องใหม่มองเห็นอะไรในตัวน้องใหม่ดาวิกาบ้างคะ
ไม่เห็นค่ะ
ไม่ใช่คือสิ่งที่มองเห็นเขาตั้งแต่วันแรกที่เจอจนถึงวันนี้ยังเหมือนเดิมคือ เราเห็นความจริงใจในเด็กคนนี้เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าคนเห็นน้องใหม่เห็นภาพแบบสวยหรูดูแบบสตรองมาก
อืม อืม
แต่สำหรับเราน้องคือ เด็กคนหนึ่งบ้านๆที่วันหนึ่งเขาบ้านอยู่คลองสองอยู่กับโตมากับแค่น้ากับแม่แค่สองคนเลี้ยงเขามา
อืม
แล้วก็คือคุณแม่ก็เป็นต้นแบบของความสตรองของน้องคือคุณแม่เขาเนี่ยเป็นดูแลเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างแล้วก็ทำงานเลี้ยงน้องมาตลอดเลี้ยงน้องคนเดียวคือเราเห็น ความบ้านๆของน้องน้องไม่ได้มีการเฟกไม่มีอะไรถ้าเป็นเด็กคนอื่นอย่างที่ก้าวเคยให้สัมภาษณ์ในหนังสือว่าพาน้องมาเรียน acting ครั้งแรกครูถามว่า อ่า น้องใหม่การเป็นนักแสดงที่ดีอ่ะหนูต้องอ่านบทหนูต้องทำการบ้านนะหนูจะเป็นนักแสดงที่ดีได้น้องใหม่ยกมือบอกครูครูคะ หนูอาจจะทำไม่ได้เพราะว่าหนูไม่ชอบอ่านหนังสืออ่ะครู ซึ่งถ้าเป็นคนอื่นครูบอกว่าเธอต้องอ่านหนังสือนะได้ค่ะครูคะเดี๋ยวหนูจะจัดการอ่านถึงเวลาไม่อ่านมาหรอก ก็อาจจะเป็นแนวนั้นแต่อันนี้ก็คือบอกเลยว่าหนูไม่ชอบอ่านหนังสือ
ก็เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น
หนูไม่น่าพูดอย่างนั้นเลยอ่ะมันโดนเผามาจนถึงทุกวันนี้เลยอ่ะพี่ก้าว
มันมี วิธี มันมีวิธีอื่นไหมที่สามารถทำให้จำบทได้ดีกว่ากับอ่ะซึ่งครูก็บอกว่ามันไม่มีหรอกครูก็ต้องอ่านนั่นแหละท้ายที่สุด
ตอนนั้นหนู
ตอน
16เองนะ 16
นั้นคือ ไม่ใช่
17
ไม่
ละครเรื่องแรกอ่ะ อ๋อ 15เหรอ
15
15ตอนนั้นหนูก็ยังเด็กมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ตอนนั้นเข้ามานี่คือครูซอเป็น acting ที่
ค่ะ
ใช
เราเอามาดูแลแล้วก็ให้ดูเรื่อง
่
acting เขาก็บอกครูอย่างไงเราก็เห็นครูยังตกครูยังขำเลยบอกอุ๊ยตายแล้วฉันเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินเด็กนักเรียนบอกฉันคนแรกว่าหนูครูคะหนูไม่ชอบอ่านหนังสือ
ไม่อ่านหนังสือแล้วจะจำบทได้ยังไงใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
อย่าเพิ่งว่าหนูสิคะตอนนี้หนูอ่านแล้วค่ะ
ค่ะ ไม่ได้ว่าค่ะอันนี้เราเข้าใจค่ะ
ค่ะ
สำหรับคุณเกล้านะคะแล้วก็น้องใหม่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้การพูดคุยกันในรายการของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะคะจะมั่นใจว่าทำให้คุณผู้ชมเข้าใจเกล้า แล้วรักน้องใหม่ดาวิกามากขึ้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณเกล้าแล้วก็น้องใหม่ด้วยนะคะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
ที่ให้เกียรติ
ขอบพระคุณ
ค่
รายการนะคะ
มากๆค่ะ
ะ
ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาอย่าลืมนะคะติดตามชมรายการยิ่งศักดิ์ยิ่งแซ่บได้นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะเวลา 17:15 น.ทางช่อง 9 MCOT HD วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เศรษฐกิจมันแบบนี้300ก็ยังดันทุลังจะขึ้นค่าแรงงานไม่เท่ากันสักที่หนึ่งในแผ่นดินไทยเรียนว่าเดียนเวียนศีรษะมันไม่ได้เป็นผลดีอะไรสักเท่าไหร่เลยในความรู้สึกของเดียนนะคะพอประกาศเสร็จปุ๊บ
อา ไม่จริงอะอาจารย์ ไม่จริง
ท่านฟังหนูก่อนสิคะ
ค่ะ
เงินนะคะสั่งขึ้นก็ขึ้นได้แต่ความสามารถของพวกพนักงานก็ยังทำงานแบบเอาเท้าลาน้ำประกาศขึ้นค่าแรงงานเที่ยวนี้เดียนว่าคนไทยจะได้อานิสงส์สักกี่คนบางโรงงานนะคะเดียนก็เห็นกระจ้างแรงงานต่างชาติกันมาครึ่งค่อนโรงงานกันเข้าไปแล้ว
ใช่ค่ะ